สวัสดีค่ะ วันนี้กำลังจะพากันไปทำบุญที่วัดบางนมโคนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาค่ะ วันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำค่ะ มาถึงแรกๆก็ยังลงจากรถไม่ได้นะคะ ต้องรอให้ฝนซาๆก่อนค่ะ ค่อยลงจากรถนะคะ ประวัติวัดบางนมโค วัดบางนมโคเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 3 บ้านหัวไผ่ ตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีเนื้อที่ทั้งหมด 24 ไร่ 21 วา 3 งานค่ะ วัดบางนมโคสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจน บางท่านก็ว่ามีในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เดิมชื่อวัดนมโค ครั้นเมื่อพุทธศักราช 2310 พม่าข้าศึกล้อมกรุงศรีอยุธยา ได้มาตั้งค่ายหนึ่งขึ้นที่ตำบลศรีกุก ห่างจากวัดบางนมโค ย่านนั้นมีการเลี้ยงวัวมากกว่าที่อื่น พม่าได้ถือโอกาสกวาดต้อนเอาวัวควายจากย่านนี้ไปเป็นเสบียง ในที่สุดกรุงศรีอยุธยาก็เสียแก่พม่า วัดบางนมโคจึงทรุดโทรมไปบ้างตามกาลเวลา ต่อมาก็ได้มีการซ่อมแซมขึ้นใหม่ ก็ยังมีการเลี้ยงวัวกันอยู่อีกมากมาย ชาวบ้านจึงเรียกติดปากว่า วัดบางนมโค วัดบางนมโคเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้คนทั่วประเทศ ด้วยความเมตตาของพระครูวิหารกิจจานุการ ปานโสนันโท ท่านมีความรู้รอบด้านอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่พระธรรม กรรมฐาน การแพทย์แผนโบราณ รวมถึงได้สร้างวัตถุมงคลต่างๆ เช่น เกราะยัน พระเครื่องเนื้อดินเผา อุดด้วยผงอิทธิเจ ของหลวงพ่อปาน ซึ่งเป็นรุ่นเดียวที่ท่านสร้างขึ้น และปลุกเสกเอง ท่านได้วิชาการสร้างพระพิมพ์ต่างๆเหล่านี้มาจากชีปะขาว ซึ่งเป็นพระพิมพ์ที่ไม่เหมือนพระพิมพ์ใด วัดมีมณฑปหลวงพ่อปาน ซึ่งมีรูปหล่ออัฐิและหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อตั้งอยู่ภายในอุโบสถที่หลวงพ่อปานที่สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2467 รายล้อมด้วยใบเสมาทอง ด้านหน้าคือรูปหล่อหลวงพ่อปาน มีภาพจิตรกรรมฝาผนังบันทึกเหตุการณ์เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดา เสด็จพระราชดำเนินมายังวัดบางนมโคเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2517 ภายในประดิษฐานพระประธานนามว่าพระพุทธโสนันทะ ด้านหลังพระอุโบสถคือพระธาตุเจดีย์ซึ่งหลวงพ่อปานสร้างขึ้นใหม่แทนองค์เดิมที่ชำรุดทรุดโทรม เป็นที่มาของการสร้างพระรุ่นแรก รูปพระพุทธเจ้าประทับบนบัลลังก์เหนือสัตว์ต่างๆ ทั้ง 7 เมื่อพุทธศักราช 2450 ซึ่งมีชื่อเสียงมาก วัดบางนมโคมีจัดงานพิธีสักการะรำลึกพระเดชพระคุณหลวงพ่อปานทุกวันที่ 26 กรกฎาคมนะคะ
กราบหรือยังครับ
มหาลมนะคะ เราแบงค์ร้อยใช่ไหม มี
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพ่อโอนให้แต่ว่าตอนนี้ไม่มีตู้
ไม่โอจะเอาตังค์ใช่ไหม
ใช่
ถ้าแม่มี
มีเท่าไหร่
ฮะ
พ่อมีเท่าไหร่ยืมก่อน
ได้ เอา 200เหรอ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเดี๋ยวเอาไว้พ่อเอายืมพ่อมาแล้ว200ไม่เป็นไร
มีอีกมีอีก เอา
ไม่เป็นไร
นี่ค่ะวัตถุมงคลค่ะ ระวังนะเขาลื่นเมื่อกี้ ครับ ยังมีฝนอยู่เหรอ พ่อล่ม บอกพ่อล่ม บอกพ่อล่มด้วย ไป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 นะแม่ไปได้ไปได้เลยไม่เป็นไร ไปได้ไปได้ลูกค่อยๆไปไปได้ไม่ต้อง
ตรงนี้มีปีนบันไดลงไปดูนรกได้นะคะ
อ๋อมาเห็น
สีดำลื่น อันนี้ไม่ลื่น
หลวงพ่อปานผู้นำ สร้าง
มหาวิหารโสนันโท ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ พระครูสุวัจจริยาภรณ์ผู้นำสร้างนะคะ
กระเป๋า เอาไม่อยู่ โทรศัพท์พ่อ เอา
พี่โอเขาไปตรงนู้นนะที่เขียนว่าให้อาหารปลา
เอาพ่อ อยู่แล้วอยู่แล้ว นี่เสี่ยงโชคค่ะ เสี่ยงทุกครั้งที่ไปวัดนะคะ ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่ก็สุขใจที่ได้เสี่ยงนะคะ แต่ช่วงนี้ รู้สึกจะได้ถี่นะคะ ดวงกำลังมาเห็นทีจะต้องไปบ่อยๆแล้วล่ะค่ะ รางวัลที่หนึ่งใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะ นี่ค่ะปลาสลิด อาหารผลไม้มากมายค่ะ ที่มีจำหน่ายนะคะ ไหนล่ะเชอรี่กับโมเอ ครับครับ วัดบางนำนมโค
แล้วก็จะมีสินค้าโอท็อปขนมของฝาก ให้เลือกมากมายนะครับเข้าไปแอบหรือเข้าไป
โอ้ยระวังถอยมาถอยมาก่อน
ได้เลยครับ อาหารปลาวัดนะครับเชิญลงมาแพด้านล่างได้เลยนะครับยังมีอาหารปลาวัดกันอยู่นะครับ ด้านล่างนี่ก็จะ
ให้อาหารปลากันค่ะ
มีสินค้าโอท็อปขนมของฝาก ให้เลือกได้เลยนะครับเข้าไปสอบถามพ่อค้าได้นะครับ อาหารปลาวัดนะครับเชิญลงมาแพด้านล่างได้เลยนะครับยังมีอาหารปลาวัดจำหน่ายนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะมีลูกชิ้นหมูปิ้งร้อนๆเลยนะครับลูกชิ้นหมูปิ้ง ซื้อ10 ไม้แถม1ไม้นะครับ แล้วก็จะมีน้ำแข็งใสกระป๋องนะครับขายเป็นราชการ
ลบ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 
แล้วก็จะมี
ให้แล้วหลบล่มหลบล่มหลบล่ม แล้วหลบหลบระวังตาระวังตา ระวังระวังล่มนะโอแหลมแหลมนะ ระวังตาลูก บอกให้เขาหลบหน่อย ระวังนะโอแหลมแหลม มา one, two, three, go. กินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ
วันนี้ไอ้ชิ้นไม่ไก่เหมือนเดิม
ฮะ
เอาโอเลี้ยงแก้วหนึ่งก่อน
แม่เอาน้ำ น้ำเปล่าเรามีอยู่นะในรถ เอากินขวดก็แล้วกันอย่าไปใส่แก้วนะ
ถ้าเลือกมากมายนะครับ
เห็นไหมเขาบอกว่าอร่อยได้อร่อยดีต้องที่นี่ กินแล้วรวยป่วยแล้วหาย
เอาโอเลี้ยงเพิ่มกันนะครับหวานน้อยหวานน้อยหวานน้อย
อร่อยอ่ะ
มันก็แค่กาแฟถุง
เป็นโหดเป็นโหดเป็นโหด เนี่ยซื้อยามาขวดที่2แล้ว อันนี้ของใครคะ ของแม่บะหมี่ของแม่เส้นหมี่เหลือง ของพ่อ
น้ำโมเอะ
อันนี้
โทษพ่อ
ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหม น้ำไม่หมด
เอาคนละขวดไหมหรือว่าขวด
ไม่เอาแม่ไม่เอาให้พ่อ แม่มีน้ำอยู่ในรถ
โอ้ย
มันจะไม่เผ็ด ไปก่อนก็ได้
เอาอีกขวดก็ได้ไปเอากินกับพ่อนี่แหละ
เผื่อพ่อ
เออใช่ใช่
ทานก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
นี่เรือนำนักท่องเที่ยวมาไหว้พระค่ะ มีอยู่3ลำนะคะวันนี้ ที่นั่งแต่ละลำหรูเชียวแหละ เห็นบอกว่าเป็นเรือที่ ร้านอาหารใหญ่ๆใน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดให้นักท่องเที่ยว มาแวะกราบพระตามวัดต่างๆค่ะ ที่นั่งแต่ละลำหรูเชียวค่ะ น่านั่งนะคะ เต่าจ้าเต่า ครับครับครับ
ไม่ขยากแว็กแมคโครอ๋อ โอเคโอเคแต่ตรงนั้นเขาขับแมคโครไม่ค่อยระวังนะลูกต้องระวังหน่อย
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ